ก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 แล้วนะครับ ของการเฉลย โจทย์สวนภูมิศาสตร์ประจำปี 2567สำหรับโจทย์เข้าค่าย1นะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมเข็มทิศจาก Step Up to Geography Olympiad นะครับ ใครสุดก็เหมือนกับทุกครั้งครับว่าใครสนใจจะสมัครคอร์สสมัครเรียนเพื่อเนื้อหาที่ คอร์สของเรานะครับ ก็ติดต่อมาทางเพจได้เลยนะครับ โดยตัวคอร์ส Step Up ของเราเนี่ยครับก็เป็นคล้ายๆเหมือนกับตัว Pre ครับว่า ใครที่แบบไม่มีพื้นเลย หรือแบบว่าใครที่มีพื้นแล้วแหละครับ แต่ว่า อยากจะอัปเดตความรู้ให้มันแน่นขึ้นครับทุกคนครับมาฟังเรื่องเล่าเพิ่มเติมหรือ อยากจะลองทำโจทย์ครับ อย่างเช่นว่ามาอยากฟังเท่าในคอร์สครับเราทำการเฉลยโจทย์ทุกข้อเลยครับของตัวของสวนปี 67 นะครับ พร้อมกับการที่มีโจทย์ที่พวกผมแต่งขึ้นมาเองนะครับแบบเขาเรียกว่าโจทย์ unseen นะครับ เป็นการเช็คความรู้ครับ โดยก็เหมือนทุกคลิปนะครับว่า ทางซ้ายครับเป็นปกของชีตเรียนเวอร์ชันของปี 2025 ครับ ถ้าใครมีไอเดียการออกแบบปกหรือ อยากจะลองเสนอมาสามารถทักหาพี่แอดมินได้ในเพจได้เลยนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ชอบดูอนิเมะก็จะชอบลักษณะการออกแบบอนิเมะอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ โดยวันนี้ครับจะเป็นคล้ายๆการมาฟังเรื่องเล่าครับ โจทย์วันนี้ครับคือ ข้อที่ 68 ครับ กำแพงสะอื้นหรือ Wailing Wall เกี่ยวข้องกับศาสนาใดครับ ข้อนี้ครับจะมีคนอยู่สองประเภทครับทุกคนพูดตรงๆ 1 ตอบได้เลยทันที 1 วิ กับ 2 ครับคือไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้าคนตอบได้เลยเนี่ยเขาจะรู้คำตอบไปแล้วครับว่าคือข้อไหน แต่ถ้าแบบไม่รู้เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันครับว่า Wailing Wall เนี่ยมันคืออะไรอยู่ที่ไหนและเป็นของศาสนาใดนะครับ ฟังเอาเป็นเพลินเลยครับวันนี้ โดย ต่ออย่างแรกครับก่อนจะพูดถึง Wailing Wall เนี่ยจะมาขอพูดถึงเมืองเมืองที่สำคัญที่สุด และเป็นประเด็นร้อนแรงของโลกเรามาตลอดนะครับ คือเมืองชื่อว่า เยรูซาเล็มครับ เยรูซาเล็มเนี่ยเป็นเมืองที่ เรียกว่าศูนย์กลางของศาสนาหลาย ๆ ศาสนาเลยครับ ไม่ว่าจะศาสนาคริสต์ศาสนา อิสลาม หรือศาสนายิวครับทุกคนถ้าเราลองดูเป็นแผนที่ตรงนี้นะครับว่า ผู้ที่เขาจัดทำแผนที่ตัวนี้มาครับ เขาไปทำการโอ้ยตัวเดียวเขาทำการแบ่งว่าในเมืองเยรูซาเล็มนะครับ แบ่งเป็นของศาสนาแต่ละ section ของเมืองครับ แบ่งเป็นของศาสนาใดบ้างถ้าสังเกตครับคือมีแบบหลายอันเลย แต่ละบริเวณนะครับ ก็จะมี ศาสนสถานของตัวเองครับ ถ้าเราโฟกัสถึงโจทย์ข้อนี้ครับนี่จะพบว่า Western Wall นะครับน่าจะอยู่บริเวณนี้ สิ่งที่เราสนใจเนี่ยแหละครับ คือกำแพงสะอื้น ที่บริเวณนี้ครับ ถ้าเรา เห็นข้อพิพาทนะครับ คือมันเป็นกำแพงครับสังเกตทำไมเราถึงเรียกว่ามันกำแพง เพราะมันคือกำแพงนะครับ ที่กั้นระหว่างโซนของคนที่เป็นศาสนายิวครับกับศาสนาอิสลามครับเนี่ยบริเวณตรงนี้กำแพงแนวยาวตรงนี้ครับ โดยถ้าถามว่าเมืองเยรูซาเล็มอยู่ตรงไหนนะครับ เมืองเยรูซาเล็มจะอยู่ในส่วนของประเทศอิสราเอลในปัจจุบันนะครับนี่ หรือก็คือบริเวณที่กำลังเกิดการตบตีกันอย่างรุนแรงครับในส่วนของตะวันออกกลางในปัจจุบันนะครับ หน้าตาเมืองเป็นอย่างนี้เลย โดยตัวเมืองนี้ครับโดนเกิดการแย่งชิงกันมาของคนมาหลากหลายยุคสมัยครับ รุนแรงสุดก็อย่างเช่นในสมัยของ สงครามครูเสดครับช่วงปี 1000 ครับจนถึงประมาณ 1,000 ถ้าจะไม่ผิดปี 1300 หรือเปล่านะครับ คือ 1,300 1,400 นี่แหละครับ เกิดสงครามใหญ่ขึ้นทั้งหมด 8-9 ครั้งครับ ที่เป็นคน คริสต์เนี่ยครับเขาพยายามจะยกทัพเข้าไป ยึดเอาเมืองเยรูซาเล็ม เอามาจากคนอิสลาม หรือแม้กระทั่งพอคนคริสต์ได้ไปครับ อิสลามก็ยกทัพกลับมายึดคืนนะครับยังโดนแย่งไปแย่งมาอย่างนี้แหละครับ ในปัจจุบันจนจบสงครามครับคนที่ได้ไปคือศาสนาอิสลามเป็นหลักนะครับ โดย Wailing Wall ครับหรือที่เราจะเรียกว่ากำแพงสะอื้นนะครับ เป็นศาสนาสถานที่สำคัญครับของศาสนาที่เรียกว่าศาสนายูดาห์ศาสนายิวเนี่ยแหละครับ โดย มันคือส่วนที่เหลือครับของกำแพงรอบวิหารศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิวครับ คือแต่ว่าแสดงว่าอะไรครับ แต่เดิมตอนนี้มันเหลือเป็นแค่กำแพงเป็นแนวอย่างเงี้ยครับ แต่เมื่อก่อนนะครับ มันคือ เป็นส่วนหนึ่งของวังนะครับวังผมว่าเป็นกองสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ว่าด้วยความที่วังมันพังไปครับในคริสตศตวรรษที่ 70 โดยจักรวรรดิโรมันครับ คนโรมันเข้ามายึดและเผาทำลายวังครับ ทำให้ตอนนี้ครับมันเหลือแค่เสี้ยวหนึ่งของวังครับวังของวัดเก่าเขาครับ ก็คือแค่กำแพง โดยชาวยิวเนี่ยนะครับเขาก็จะเข้ามาที่กำแพงนี้แล้วเนี่ยครับกองตรงนี้นะ เขาก็จะไปคุยกันแบบไปคุยคล้ายๆแบบคุยพูดใส่กำแพงเนี่ยครับสวดอ้อนวอนสวดภาวนาเพราะเขารู้สึกว่า ความเชื่อเขามันคือการที่บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เขาจะติดต่อกับพระเจ้าของเขาได้ครับนี่โดยบริเวณนี้ครับเป็นประวัติที่สืบความเป็นมาครับอย่างเช่นว่า วิหารแรกครับเกิดโดยคิงโซโลมอน คิงโซโลมอนก็คือเป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยครับถ้าใคร เคยเล่นเคยมีความรู้มาก่อนหรือว่า ได้อ่านหนังสือหรือแบบเล่นเกม Fallen Order อะไรเงี้ยครับก็จะได้รู้จากของคิงโซโลมอนครับเป็นกษัตริย์ผู้ปราดเปรื่องของ ความเชื่อชาวยิวครับ แต่ว่าไอ้วังนั้นแห่งแรกนะครับโดนทำลายในช่วงของจักรวรรดิบาบิโลนเข้ามาทำยึดครับในช่วง 586 ปีของคริสตกาลหรือถ้าตีปีปัจจุบันก็คือเกือบ 2,600 ปีที่แล้วครับ พอมายุคที่ 2 วังเนี่ยถูกสร้างมาใหม่ครับแต่ว่าก็โดนจักรวรรดิโรมันทำลายในปี 70 นี่แหละครับมันเหลือแต่กำแพงในตอนนั้นนะ พอมาตั้งแต่ปี 70 ถึงปัจจุบันนะครับก็คือเหลือแต่กำแพง นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับ โจทย์ข้อนี้ กำแพงสะอื้นเกี่ยวข้องศาสนาใดนะครับ เราตัดฮินดูก่อนเลย <laughs> ไม่เกี่ยวเลย คริสต์ก็ไม่เกี่ยวครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกนะครับ จะเป็นในส่วนของศาสนายิวศาสนายูดาห์เนี่ยแหละครับ โจทย์ข้อนี้ก็ มองตอบได้เลยครับ แล้วผมเกรงว่ามันน่าจะออกทุกปีแล้วครับข้อนี้ ถ้าใครสนใจโบราณสถานหรือวิหารนะครับ ผมแนะนำนะครับ ลองไปดูช่องพวก ช่องนำเที่ยวนะครับ ใน YouTube หรือแม้กระทั่งในตามทีวีช่องสารคดีต่างๆนะครับเขาจะพาเราเห็นโบราณสถานหลายที่เลยครับ หรือแม้กระทั่งก็มาสมัครคอร์ส Step Up to Geography Olympiad ของเราก็ได้ครับ โดยในวันนี้นะครับ ผมเข็มทิศก็ขอ ลาทุกคนไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ฝากติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ